การทาลิปสติก ลงรองพื้น และเขียนคิ้วอย่างคล่องแคล่วของหลี่เจียฉี บิวตี้บล็อกเกอร์ตัวท็อปแห่งวงการความงามแดนมังกร ไม่เพียงเป็นการรีวิวสินค้าให้กับสาวๆ หากยังปลุกค่านิยมในการดูแลตัวเองของผู้ชายจีน ให้กลายเป็นเรื่องปกติของคนรุ่นใหม่ ไม่กี่ปีมานี้ผู้ติดตามของหลี่เจียฉี นอกจากจะมีสัดส่วนของผู้ชายเพิ่มขึ้น ก็ยังเกิดอินฟลูเอนเซอร์หนุ่มสำอางที่ทยอยตบเท้าเข้าสู่วงการความงามกันเป็นจำนวนมาก ไม่นับอิทธิพลของสื่อบันเทิงที่ทำให้ผู้ชายดูดีเป็นภาพลักษณ์ที่หนุ่มจีนใฝ่ฝัน ต่างจากในอดีตที่ผู้ชายสำอางอาจยังไม่เปิดกว้างในสังคมจีนมากนัก ยุคนี้ไม่ใช่แค่ผู้หญิงเท่านั้นนะคะที่ให้ความสำคัญกับเรื่องความสวยความงาม แต่ว่าผู้ชายก็หันมาใส่ใจดูแลตัวเองไม่แพ้กันค่ะ โดยเฉพาะในจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ ที่ตอนนี้หนุ่มๆเขานิยมซื้อหาผลิตภัณฑ์ความงามกันมากขึ้น จนทำให้ตลาดเครื่องสำอางสำหรับผู้ชายในจีนเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาค่ะ เว็บไซต์ อีสมันนี่ ดอท คอม ของจีนรายงานว่าปี สองพันสิบเก้า ตลาดเครื่องสำอางผู้ชายในจีนเติบโตขึ้นถึง สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มากกว่าตลาดเครื่องสำอางผู้ชายทั่วโลกถึง สอง เท่า สอดคล้องกับข้อมูลจากแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซเจ้าดังอย่าง Tmall ที่บอกว่าผู้ชายจีนมีอัตราส่วนในการซื้อผลิตภัณฑ์ความงามมากกว่าผู้หญิงแถมยังจ่ายหนักให้กับสินค้าในกลุ่มเมคอัพจนทำให้ Tmall ขนานนามว่านี่คือยุคแห่งหนานชื่อเมยจวงชือใต้หรือ Male Beauty Era ในจีน ค่านิยมของคนยุคใหม่ที่ให้ความสำคัญกับการเป็นตัวเอง ยอมรับความหลากหลายและเชื่อในขนบเก่าๆน้อยลง ก็เลยทำให้การดูแลตัวเองของผู้ชายกลายเป็นเรื่องธรรมดาที่ใครๆก็ทำกัน โดยฐานประชากรชายในจีนที่มีมากกว่าผู้หญิง ก็ยิ่งทำให้ธุรกิจความงามสำหรับผู้ชายเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ฉะนั้นตั้งแต่ยุคโบราณนะครับก็คล้ายๆกับสังคมยุคปัจจุบันผู้ชายเองก็ก็มีส่วนที่เป็น เป็น ภาพที่สังคมคาดหวังต้องเป็นผู้ชายเป็นแมนล่ำๆใช่ไหมครับอยู่ในสังคมเกษตรเป็นแรงงาน สำคัญของครอบครัวใหญ่ระบบครอบครัวจีนยุคเกษตรกรรมใช่ไหมครับแต่อีกส่วนหนึ่งก็จะมีผู้ชายที่เขาดูแลตัวเองเหมือนกันแม้ว่าเขาจะเป็นส่วนย่อยใช่ไหมครับความเปลี่ยนแปลงที่ที่ผมอยากจะชี้ก็คือพอมายุค โลกาภิวัตน์ยุคศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยอีกกลุ่มเนี้ยที่มันเคยอยู่เล็กๆนะครับหรือว่ามัน ไม่กล้า แสดงตัวตนเต็มที่เนี่ยเขาขยายใหญ่มาก แล้วก็ สังคมก็เปิดรับมากขึ้นว่าในเรื่องเหล่านี้เนี่ยจริงๆเป็นเรื่องปกติการดูแลตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องปกติของผู้ชายแบรนด์ต่างๆก็ส่งเสริมสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาตอบสนองตลาดที่เกิดขึ้นมาใหม่
แม้ว่าทางการจีนจะไม่สนับสนุนเหนียงเผ่าเหวินฮว่าหรือผู้ชายที่มีลักษณะตุ้งติ้ง หากในความเป็นจริงเรื่องนี้ก็ยังไม่ถูกคุมเข้มมากนักถ้าไม่ใช่ผู้ชายสายหวานจนเกินไป ซึ่งหากเจ้าของแบรนด์จับจุดปรับกลยุทธ์การขายให้ดีๆก็มีแต่จะโกยกำไรมหาศาลจากกลุ่มผู้ชายใส่ใจตัวเองในแดนมังกร พัสชนพงษ์เพียจันทร์ ThaiPBS รายงาน